มาแล้วประกาศผลมือถือสุดแรงประจำเดือนพฤศจิกายน by Antutu Benchmark เรียกได้ว่าฝุ่นตลบกันเลยทีเดียวนะครับผม อันดับ สิบ vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus อันดับ เก้า OnePlus เอท ทู Pro อันดับ แปด iQOO สิบเอ็ด เอส อันดับ เจ็ด Xiaomi สิบสี่ อันดับ หก Xiaomi สิบสี่ Pro อันดับ ห้า vivo X อันดับ สี่ iQOO สิบสอง Pro อันดับ สาม iQOO สิบสอง อันดับ สอง vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อันดับ หนึ่ง มือถือสุดแรงนะครับผมประสิทธิภาพดีที่สุด by Antutu Benchmark ณ สิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือ Red Magic เก้า Pro Plus ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม แรม สิบหก จิกะไบต์ ความจำ ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนนะครับผม